ปลาหวันทีวี ปลาสวรรค์ทีวี
ปลาหวันทีวี ปลาหวันทีวี
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปลาสวรรค์ทีวีนะครับ และวันนี้อย่างหนึ่งนะครับก็คือ การที่รายการผมรีวิวของที่แพงที่สุดตั้งแต่เคยรีวิวมาครับ นั่นก็คือ GeForce GTX Titan ครับ เป็นของชิ้นเดียวที่แพงที่สุดครับ สามหมื่น ปลายๆ เกือบ สี่หมื่น วันนี้ขอลองรีวิวของ High-End สักครั้งหนึ่งนะครับ รายละเอียดอาจจะไม่ลงลึกมาก เป็นสไตล์ในรายการเดิมๆเนี่ยแหละครับ มาเริ่มกันเลยนะครับกับการ์ดจอ Gigabyte GeForce GTX Titan ตัวนี้นะครับ ก็เห็นเป็นกล่องอยู่นะครับ กล่องขนาดมันก็ใหญ่ไหม ก็ใหญ่อยู่ละครับ เทียบขนาดกับฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ฮาร์ดดิสก์ดูเล็กไปเลย หรือจะเป็นรีโมททีวียี่ห้อ Samsung นะครับ หรือจะเป็นวัตถุอัดเสียง กล่องมันใหญ่นะครับ ที่ทำทั้งหมดเพื่อให้รู้ว่ากล่องมันใหญ่แค่นั้นแหละ โอเค เรามาดูรายละเอียดที่กล่องกันนะครับ ที่กล่องมันก็คือกล่องมันทำมาจากกระดาษนะครับ แล้วมันจะเป็นสีออกฟ้าฟ้าเป็นน้ำเงินน้ำเงินแก่ๆเลยนะครับ ออกเกือบดำแล้วนะครับ ที่กล่องจะมีสกรีน Gigabyte นะครับ แน่นอนเพราะมันเป็นการ์ดของ Gigabyte นะครับ มันจะสกรีน ASUS ก็ไม่ใช่แล้ว ตรงนี้มีรูปตานะครับ มันไม่ใช่ยายแน่นอน หรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกันมันจะสื่ออะไร แต่มันก็เป็นกล่องการ์ดจอนะครับ ตรงนี้เขาแปะไว้ว่า World of Tank มันแถมนะครับ ห้าสิบ เหรียญ เงินในเกมนะครับ ใครเล่น World of Tank ก็เอาไปเติมเกมอะไรประมาณนั้น มีอยู่ในกล่อง เดี๋ยวไปดูมันจะให้มายังไงไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยเล่นเกมนี้ ตรงนี้ก็มี Windows แปด นะครับ Support Windows เจ็ด เหมือนกัน โอ ซี Guru ทู นะครับ โปรแกรม Overclock ของเขา หกหนึ่งสี่สี่ เอ็ม บี จี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ก็คือแรม หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เมกะไบต์ ชนิด จี ดี ดี อาร์ ห้า และตรงนี้สุดท้ายก็เป็นชื่อรุ่น NVIDIA ไม่มี NVIDIA มันเขียนว่า GeForce GTX Titan นะครับ ด้านอื่นของกล่องมาดูด้านบนนะครับ มันกลับหัวอยู่ ตรงนี้เขาก็เขียนว่า สามร้อยแปดสิบสี่ บิต DirectX สิบเอ็ดจุดหนึ่ง พี ซี ไอ Express อะไรก็ว่าไปนะครับ เป็น พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ ตรงนี้ก็เหมือนกัน GeForce GTX Titan นะครับ ด้านนี้ก็คล้ายๆกัน Gigabyte ด้านนี้นะครับ เหมือนกับด้านนู้นมี Serial Number ด้วย ด้านล่างก็คล้ายๆกับด้านบน มีตา NVIDIA GeForce GTX ครับ ดูด้านหลัง ด้านหลังมี GeForce GTX Titan อันนี้มี NVIDIA แล้วนะครับ เกม Spirit Unlock นะครับ อะไรว่าไป ก็มันจะพูดว่าชิป Titan แรงนะครับ นี่ก็เป็นรูปชิป Titan นะครับ เป็นแบบ สามารถเปลี่ยนสีได้ แต่ชิปจริงไม่สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ <laughs> แล้วนี่มีลำแสงออร่าอะไรออกมาด้วยนะครับ ตรงนี้เขาจะบอก โอ ซี Guru ทู ของเขา Gigabyte นะครับ ตรงนี้มีนี่ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ Support Windows เจ็ด ด้วยนะครับ คือใช้กับ แปด ก็ได้ เจ็ด ก็ดีนะครับ ส่วนตรงนี้ ใครจะไปใช้เขาแนะนำ supply ขนาด หกร้อย วัตต์ขึ้นไปนะครับ โอเค ไม่พูดมากไปกว่านี้ แกะกล่องโลด เป็นการแกะกล่องครั้งที่แพงที่สุด นั่นเอง พังมาผมก็จ่ายแพงที่สุดนั่นเอง เพราะว่าการ์ดตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อนะครับ ร้าน บี ซี Tech เขาให้ผมมาลองนะครับ โอเค เมื่อเราแกะกล่องข้างนอก ก็จะเจอกล่องข้างในที่มีสกรีนว่า Gigabyte นะครับ เปิดออกมา เปิดยากดีนะครับ เปิดออกมาจะเจอกับบ้องอะไรไม่รู้ มีเมาส์น่าจะเมาส์แพด ตรงนี้ขอดูก่อน เผื่อมันโค้ดเกม อ่า ใช่ โค้ดเกมนะครับ World of Tank ก็เอาโค้ดตรงนี้นะครับ ที่ผมปิดไว้ เอาไปเติมในเกม ไม่รู้เติมตรงไหนของเกม เพราะผมก็ไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับ ก็มีโค้ดแถมมาให้นะครับ เป็นเกม World of Tank ตรงนี้มาดูบ้องนี้ก่อนดีกว่า นั่นแผ่นรองเมาส์นะครับ ไม่อ่านเลย เปิดก่อนเลย นี่ Extreme Accuracy Gaming Grade Mousepad นะครับ แล้วก็มีรุ่น จี พี เอ็ม พี แปดพัน มาดูกัน หน้าตามันจะเป็นยังไง Ghost นะครับ ขนาดเหรอ ไม่รู้จะเทียบให้ยังไงดี เทียบกับ เทียบกับ แผ่น SteelSeries ที่ผมมีอยู่ก็แล้วกันนะครับ ที่มันแถมมากับไอโปกินซูนะครับ นี่ประมาณนี้ของ SteelSeries มันอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ใหญ่เล็กยังไงนะครับ พื้นผิวมันเป็นชนิดไหนผมก็ไม่รู้ ผมรู้ว่ามันลื่นนะครับ ไม่ใช่เซียนเกม เก็บก่อน บ้องนี่ใครจะเอาไปใส่ดินสอปากกาไปโรงเรียนก็ได้นะ เอาแผ่นรองเมาส์มาใช้แล้ว นะครับ ต่อมา ยกขึ้นมาคิดว่าผมจะหยิบไททันขึ้นมาเหรอ ยกขึ้นมาเปิดไอ้กล่องไอ้นี่ครับ <laughs> ข้างบนนี้มีเขียนว่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เด่นมาเลย ขาวมาเลยนะครับ นี่คือการที่ผมใช้กล้องวิดีโอไม่เป็นนะครับ ไอ้ใบนี้มันพูดเกี่ยวกับการต่อไฟการ์ดจอนะครับ อ่า ปรับ ปรับให้หน่อย ปรับให้หน่อย นะครับ นี่ แต่ผมหาภาษาอังกฤษกับภาษาไทยไม่เจอ สงสัยต้องเปิดออกมา โอเคช่างมันนะครับ เราไปดูอย่างอื่นต่อดีกว่า ต่อมาก็เป็นแผ่น driver นะครับ ซื้อไททันทั้งทีโหลดใหม่เถอะนะ driver มันอัปเดตมันก็แรงขึ้นนะครับ ตรงนี้เป็นขั้วต่อไฟแปลงไฟนะครับ เป็น จากโมเล็กนะครับ โมเล็ก โมเล็กระยะโฟกัสมันอยู่ตรงไหน เป็น แปด pin นะครับ แปด pin ตรงนี้ก็จากโมเล็กเป็น หก pin นะครับ แต่พูดจริงๆแล้วนะ ซื้อไททันแล้วนะ ไม่ต้องใช้มันหรอกนะ supply ควรซื้อที่มันมีหัวมาให้แล้วนะ ต่อไปเป็นสายไฟ มันคือสาย เอช ดี เอ็ม ไอ to เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตรงนี้มันคือ หัวแปลง ดี วี ไอ to วี จี เอ นะครับ แต่อย่างว่าแหละซื้อไททันทั้งทีใครมันยังจะใช้จอ วี จี เอ อยู่อีกเหรอ และตรงนี้มันคือ Gaming Force Unleashed คือ มีรูปเมาส์กับคีย์บอร์ด โจ๊กเกอร์ ขาวไปใช่ไหมอ่า เดาว่าน่าจะไพ่นะครับ เดี๋ยวผมหารูปจากเน็ตก่อนมันคืออะไร เดี๋ยวขึ้นให้ดู ถ้าหาเจอนะ ต่อมา มันคือกล่อง มันคือกล่องนะครับ กล่องนอก กล่องใน และก็กล่องในในกล่องในนะครับ และนี่ข้างในก็เป็นกล่องอยู่ข้างในกล่องเมื่อกี้อีกทีนะครับ สามหมื่น นะครับ มันอยู่ในฟอยล์ห่อปลา แต่อย่าเอาไปย่างนะ เพราะมันสามารถย่างตัวเองได้เวลาเล่นเกม นี่คือการเปิดซิง GeForce Titan หรือเปล่า น่าจะมีคนเปิดก่อนผมแล้วล่ะ ดมมันเข้าไปกินของใหม่เนี่ย ดมมันเข้าไป ดมเข้าไปตะกัวเนี่ย นี่คือ ของชิ้นเดียวที่สามารถซื้อคอมผมได้ทั้งเครื่อง นะครับ แพงจริงอะไรจริง พังมาจริงๆนี่ไม่มีจ่ายจริงๆนะ โอเค this is a การ์ดจอนะครับ มันคือการ์ดจอ และทีนี้จะเอาอะไรวางการ์ดจอดีให้มันเนียนขึ้นมานะครับ เจอถุงใส่อะไรอยู่ไม่รู้ เราลองเอามาวางดูเผื่อมันจะแหงนได้ อ่า อ่า เลื่อนเข้าไปให้มันเข้าเฟรมนะครับ และก็หยิบอาวุธคู่กายของผมมา นั่นก็คือตะเกียบ This is a titan นะครับ ตรงนี้ก็มีพัดลม ตรงนี้มีแผ่น เขาเรียกว่าอะไรเดียอะคริลิกนะครับ แบบฝาเคสใสๆนะครับ ให้เห็น heatsink นะครับ อยู่ข้างล่าง แล้วก็มีตรงนี้มีคำว่า ไททัน สกรีนอยู่ ตรงนี้มีโลโก้ nvidia นะครับ รอบๆพัดลมมีสีเหมือนอลูมิเนียมนะครับ และตรงนี้มีน็อตสี่ตัว ตรงนี้อีกสี่ตัว ต่อมามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังเอาที่เอาไว้เช็ดเวลาน้ำแตกมาวางนะครับ มันซูมได้แค่นี้แหละ แล้วก็หยิบไอ้วัตถุนี้ออกไปแหละนะครับ ด้านหลังก็จะมีพอร์ต Display Port เอช ดี เอ็ม ไอ ดี วี ไอ สอง พอร์ตที่มันปิดมากลับด้านพอร์ตหนึ่งนะครับ ขอแกะเลยก็แล้วกัน ให้เห็นกัน อ่า นี่นะครับ Display Port เอช ดี เอ็ม ไอ ดี วี ไอ สอง พอร์ตนะครับ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นตะแกรงสำหรับไดร์เป่าผม ไม่ใช่แต่มันก็ใช่ครับสำหรับตะแกรงไดร์เป่าผมนี่นะครับ เพราะว่าลมร้อนทั้งหมดที่มันถูกพัดลม พัดลมไอ้ตัวเมื่อกี้นะ ไอ้พัดลมไอ้ตรงเนี้ย ดูดเข้าไปมันก็มาออกตรงนี้นะครับ ตรงด้านหลังเป็นการแบบสองสล็อตนะครับ ความหนาเป็นสองสล็อตแท้ๆเลย นี่นะครับ เห็นไหม สองสล็อต ไม่ให้ สองจุดห้า สล็อต ไม่มีพัดลมยื่นออกมา นะครับ ด้านนี้ ซูมออก กลับด้านได้ไหม วางแล้วมันโอ พังไหมเนี่ยลูก พังไหม อย่าพังนะ พังมาไม่มีใจนะ มันวางได้ปะเนี่ย เออ โอเค มันวางได้ อย่าพังนะครับ อย่าพัง อย่าพังกูขอร้อง ตรงนี้มีสัญลักษณ์ GeForce GTX นะครับ แล้วก็มี Gigabyte และ GeForce GTX ตรงนี้นะครับ ถ้าใครเคยดูรีวิวของที่อื่นแล้ว มันจะมีไฟเวลาเปิดเครื่อง ไฟสีเขียวนะครับ ถ้าตรงนี้มันเป็นสีเขียวแล้วไฟมันออกมาเป็นสีแดงที่เทปนะครับ ตรงนี้มีขั้วต่อ เอส แอล ไอ นะครับ มันไม่สามารถ cross fire ได้เพราะมันไม่ใช่การ์ด เอ เอ็ม ดี แล้วมันก็หล่นไปแล้วอันหนึ่ง เฮ้ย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 อย่าอย่า <laughs> สามารถ เอส แอล ไอ ได้สูงสุด สี่ ตัวนะครับ เพราะมีมาให้ สอง อันก็ต่อได้ สี่ ตัว ตรงนี้เป็นขั้วต่อไฟนะครับ ขยับนิดนึง อ่า นี่นะครับ เป็นขั้วต่อไฟ แปด พินชุดหนึ่ง หก พินชุดหนึ่ง เหมือนกับสายที่เขาให้มา อ่า หัวดีไอร่วงไปแล้วนะครับ นี่สาย แปด พินกับ หก พิน แต่ก็ควรต่อตรง ไม่ควรใช้สายแปลงนะครับ ตรงนี้มีน็อตอีก สอง ตัว และด้านท้ายของมันนะครับ ท้ายการ์ด แวบ มี ฮีทซิงค์ ระบายความร้อนอีกชุดหนึ่งนะครับ ฮีทซิงค์ ชุดนี้นะครับ ผมเดาไว้ว่าสำหรับภาคจ่ายไฟและก็แรมนะครับ เพราะเวลาใช้งานมันจะมีลมออกมานิดนึง แต่ไม่เยอะมาก เพราะมันไม่ร้อนมากนะครับ ตรงนี้มีรูน็อตมาให้สามรู ไม่รู้มีไว้ทำไม เอาไว้ให้ใครมันถามมั้ง ไม่รู้นะ มีน็อตตรงนี้อีกสองตัว และตรงนี้ มันก็จะมี มันก็สามารถวางได้ หรือเปล่า มันไม่สามารถวางได้นะครับ ก็ถือเอา ตรงนี้ก็เป็นขั้วต่อ พี ซี ไอ อี พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ นะครับ และตรงนี้เขาก็จะเขียนไว้ว่า จี วี Titan หก จี ดี ขีด บี ให้โลกรู้ว่านี่คือการ์ด ไททัน แต่จริงๆมันรู้ได้เห็นซิงค์แล้วล่ะนะครับ ด้านหลัง เพราะว่ามันไม่ใช่ด้านหน้า ก็จะมีแผงวงจรนะครับ และตรงนี้จะเป็นที่อยู่ของชิปไททันนะครับ ใครที่อยากรู้ว่าหน้าตาชิปไททันเนี่ย มันจะเหมือนที่เขาที่กล่องที่เขาวาดไว้ไหมนะครับ ก็เลือกออกมาดู แต่ประกอบกับได้ไม่ได้ผมไม่เกี่ยวนะ ต่อมาก็มีแรมนะครับ แรมมันอยู่บนการ์ดจอเลย มันไม่ได้อยู่ที่เดียวกับเครื่องนะครับ แรมตรงนี้เขาใส่มาให้หกกิก คุณคิดภาพแรมหกกิกมาอัดอยู่บนการ์ดนี้นะครับ ไหนจะมีภาคจ่ายไฟมีอะไรอีก พื้นที่อาจจะไม่พอจากข้างหน้ามันก็ต้องออกมาอยู่ข้างหลังนะครับ และการ์ดตัวนี้นะครับ เป็น พี ซี บี Ref ของ NVIDIA มันจะไม่มี backplate คือใครที่เคยซื้อ หกเก้าศูนย์ อะไรแบบนี้มันจะมี backplate นะครับ ก็คือไอ้แผ่นปิดข้างหลังอะแผ่นปิดที่มันเป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียม แต่มันไม่ใช่พลาสติกแน่นอนนะครับ แต่อันนี้ไม่มี พวกที่เล่นชุดน้ำก็เห็นมีขายอยู่แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะครับ เพราะผมไม่ได้เล่นชุดน้ำไททันนี่ก็เพิ่งเคยได้จับครั้งแรกเนี่ยแหละ ตรงนี้ก็เป็นขั้วต่อไฟที่ผมพูดไปแล้วนะครับ แอบเห็นว่ามันจะมีรอยบัดกรีให้สามารถบัดกรีแปด pin ได้อีกชุดหนึ่งนะครับ แต่เขาไม่บัดกรีมาเพราะว่าแค่นี้มันก็น่าจะพอแล้ว เพราะมึงสูบไฟแค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว ค่าไฟเยอะแน่นอนครับ ภาคจ่ายไฟก็อยู่แถวๆนี้นะครับ เพราะมันอยู่ใกล้ขั้วไฟ ตรงนี้การ์ดตัวนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพราะมันเป็นการ์ดราคาเกือบ สี่หมื่น นะครับ ตั้งมันขึ้นมาอีกรอบนึง อย่าล่วงลงไปนะโลก เออ จะเห็นไว้ว่าไม่ต้องเปิดเครื่อง มันก็เรืองแสงได้นะครับ เขียวมาเลย ตรงนี้นะครับจะเป็นที่ลมออกอีกที่หนึ่ง ถ้าท่านเห็นไม่ชัดนะครับ ซึ่งในวิดีโอผมก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ขอขยับอีกนิดนึง อีกทีหนึ่งนะ แมปแมปโฟกัสสิให้โฟกัส เออ โฟกัส มือผมทางนั้นแหละนะครับ ตรงนี้เป็นที่ลมออกอีกที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าข้างหลังตรงนี้อาจจะออกมาไม่พอก็เลยออกตรงนี้มาอีกนะครับ แถบข้างบนนี้นะครับ มันก็จะเป็นเหล็กชิ้นหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นเหล็ก ตรงนี้ไม่รู้อีกชิ้นหนึ่งหรือเปล่า เพราะผมไม่เคยแกะและไม่กล้าแกะด้วย ก็อย่างที่บอกครับ การ์ดตัวหนึ่งอะซื้อคอมผมได้ทั้งเครื่องอะตอนนี้ขอปิดก่อนแล้วกัน กลัวฝุ่นเข้านะครับ แต่ Gigabyte เขาใส่ใจรายละเอียดดีครับ ให้พอร์ตปิดมาทุกพอร์ต แม้กระทั่ง พี ซี ไอ Express ที่เราต้องเสียบลงเครื่อง เขาก็ให้ที่ปิดมานะครับ เอส แอล ไอ ปิดไป Bridge เอส แอล ไอ นะครับ เขาจะแถมกับเมนบอร์ด เมนบอร์ดที่ support เอส แอล ไอ ถ้าเมนบอร์ดไม่ support เอส แอล ไอ มันก็จะไม่แถม แต่ถ้าเป็นการ์ด เอ เอ็ม ดี ของ Crossfire มันจะแถมกับตัวการ์ด หรือบางรุ่นเมนบอร์ดก็อาจจะแถม เพราะสล็อตมันแปลกประหลาดกว่าชาวบ้าน ยาวกว่าชาวบ้าน เขาก็อาจจะแถมนั่นเอง สำหรับวันนี้ Gigabyte GeForce gtx Titan นะครับ แถมบ้องอันหนึ่งกับไพ่นะครับ นั่นแหละ ไม่เห็นสินะ <laughs> บ้องมันใหญ่นะครับ แถมบ้องกับไพ่นะครับ แล้วก็มีการ์ดจอ ไพ่นี่ผมเมาส์ไอแผ่นรองเมาส์เข้าใจว่าแถมมาโอเค อาจจะใช้ gaming อยากใช้ แต่ไอ้ไพ่เนี่ยผมไม่เข้าใจว่าจะให้มาทำไมนะครับ ก็เวลาการ์ดพังนักเล่นไพ่มั้งนะครับ แต่วันนี้เรายังไม่หมดแค่ unbox ครับ เราจะมี test เล็กๆน้อยๆให้ท่านชม ก็คือการ test เกม สาม เกม หรือ สี่ เกม แล้วแต่อารมณ์คน test นะครับ หลักๆก็มี Battlefield Far Cry อีกเกมหนึ่งอีก สอง เกมก็แล้วแต่ว่าจะ test เกมอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่า ไททันเนี่ยนะครับ การ์ดที่ซื้อคอมผมได้ทั้งเครื่องเนี่ย ไปใส่ในคอมผมแทน ห้าแปดศูนย์ ไอ้เล็กแรงดำนั่นแหละ มันจะแรงแค่ไหนนะครับ ก่อนที่จะไป test กันขอพูดถึงสเปคเครื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ซี พี ยู เป็น ไอ เซเว่น สามเจ็ดเจ็ดศูนย์ ตัวไม่ K เพราะว่ามัน clock ไม่ได้ เพราะว่าผมใส่บอร์ด เอช เจ็ดเจ็ด มาเลย clock ไม่ได้นะครับ ก็เลยเอาแค่ สามเจ็ดเจ็ดศูนย์ Power Supply เอ็กซ์ แปดห้าศูนย์ แรม แปด กิกของ Corsair Bus หนึ่งพันหกร้อย เอส เอส ดี Vertex โฟร์ นะครับ ฮาร์ดดิสก์ที่ลงเกมเป็น External ของ Western นะครับ ห้าร้อย กิก สามารถหาซื้อได้ตามร้านคอมพิวเตอร์ชั้นนำทั่วไป พูดทำไม โอเคไปดู test เกมกันเลยนะครับ test เสร็จแล้วก็สรุป โอเค มาที่เกมแรกของเรากันเลยนะครับ ก็คือเกม Battlefield สาม นะครับ หลายๆท่านก็คุ้นกันดีสำหรับเกมนี้นะครับ เพราะว่าผมใช้ test มาหลายอย่างแล้ว ก็เป็นเกมที่กินกราฟิกอยู่นะครับ
Okay, Kaparov's compound's on the other side of this valley, just past the Gilad Bridge.
ตอน นี้ก็ฟังมันบ่นอยู่ ส่วน แฟบที่เปิดไว้มุมบน
Who is this guy exactly?
ซ้ายนะครับ
The guy from Al-Bashir's phone, an arms dealer.
ก็เอาไว้ดู เอฟ พี เอส ก็คือ frame per second นะครับ
That's all they know? That's all we know. He could be connected to those nukes.
ตอนนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าๆถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับสำหรับ หนึ่งพันแปดสิบ พี Ultra บน Titan
Roger that. Can you confirm the size?
ส่วนที่ผมไม่ใช้โปรแกรมแฟบอัด เพราะว่าโปรแกรมเนี่ยมันกินการ์ดจอกิน
Hey, Makovich, wake up!
ซี พี ยูนะครับ
It's enough sleep, Dream Warrior.
และนี่เป็นรีวิวการ์ดจอกับ ซี พียู
Huh?
ไม่รีวิว ซี พี ยู รีวิวการ์ดจอนะครับ
thirty-four minutes.
มันก็ กินการ์ดจอเราไป
I was asleep for thirty-four minutes.
การ์ดจอก็แสดงมาได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็เลย ตั้งกล้องถ่ายเลยอะไรประมาณนั้น
Making a vanilla milkshake. Does that mean something? Oh shit! Ambush left! They're in the trees! Vehicle down, taking fire from the left! Enemy behind the rock! Left side! Disconnect. No! We're receiving accurate fire. Two three is down. We are engaged.
และ
Pin down!
ก็เตรียมชมความกากในการเล่นเกมของผมได้ณบัดนี้
Firing! What the fuck is going on? I don't know. We run a play up the middle. Short yardage. Go, go! Get up here! Move, move, move! Contact front!
ส่วนเสียงนะครับ ผมใช้โปรแกรมอัดเสียงในเครื่อง เพราะว่าโปรแกรมอัดเสียงมันไม่ได้กินทรัพยากรเครื่องมาก ก็เลยใช้โปรแกรมอัดไปอะไรประมาณนั้น ส่วนโปรแกรมเป็นโปรแกรมฟรีครับ Audacity นะครับ
Oh,
ไปโหลดหาใน Google เราก็ได้
God damn it!
Russian paras.
ส่วนใครอยากอัด เสียงอะไรประมาณนั้น
Real Russians, what does that mean?
ตอนนี้ก็ฟังมัน บ่นอีกรอบหนึ่ง
Maybe they're working for Kafarov.
Look, either way, Steve, I'm concerned that we are slightly overmatched here.
ผมวิ่งไปก่อนได้ไหม
We got a job to do. Nukes? Misfit. We'll talk about it.
นั่นไง แหม วิ่งไปก่อนก็ไม่ได้ ช้าจัง เออ ต้องมีตัวนำไปก่อนอีก
Oh my God! Russian transport!
โอเค นะครับ มันน่าจะบ่นอีกสักพักนึงแหละ สรุปของเกมนี้ก่อนเลยนะครับ มันจะได้ประมาณ เก้าสิบ กว่า เอฟ พี เอส นะครับ อย่างที่เล่นอยู่ตอนนี้ได้ประมาณ เก้าสิบ กว่า
Oh, we can't go through them.
ขึ้นไป สุดๆก็ประมาณ
No way, no how.
ร้อย ร้อยยี่สิบกว่าๆนะครับถือว่าทำได้
Enemy unit down there setting up.
เกินเท่าหนึ่งก็เป็น
Airdrop rules out a straight route.
สองเท่านะ
So what the hell's going on here?
ครับ เพราะว่าเล่นเกม
They're here for the same reason we are, Sergeant.
ปกติจอส่วนใหญ่ มันจะเป็นหกสิบ ประมาณหกสิบ
We at war with Russia now?
เฮิร์ตซ์นะครับก็หกสิบ
Is that what's happening?
เอฟ พี เอส ก็เพียงพอ
Fired upon. Yes.
แต่นี่ เก้าสิบ กว่า ก็เล่น
Thompson says you can return fire if fired upon.
ทรี ดี Vision ได้สบายครับทรี
That's not war.
ดี Vision มันใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ขึ้นไปนะครับ
You understand what I'm saying?
หรือจะใครจะเล่นปกติ สอง จอก็ทำได้สบายๆ
Yes, sir.
ที่ความ ละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ
Saying we need to get there first.
พี นะครับตอนนี้
You think the Russians are here just because?
สงสัยมันจะบ่นอีกนานผมเปิดเซตกราฟิกให้ดูดีกว่านะครับ Ultra นะครับ Ultra หมดเลย ตรงนี้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ Full Screen VSync ปิด เพราะว่า VSync มันจะ limit frame rate เรานะครับ การ์ดแรงแค่ไหนมันก็หยุดหยุดอยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะครับ โอเค quit นะครับ ต่อไปไปลองไกลตะโกนกันนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งมันคือ Far Cry ส่วนนี้ก็คือโปรแกรมอัดเสียงที่ผมใช้อยู่นะครับ โอเค ไปลอง Far Cry กันนะครับ โอเค เข้ามาแล้วนะครับสำหรับ Far Cry สาม วันนี้เราจะมาดูใน map ก่อน เปิดเสาวิทยุกันนะครับ ไปโลด Setting สำหรับเกมนี้นะครับ ตั้งเหมือนเดิม Ultra หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ มันใช่ Ultra ปะวะ น่าจะใช่นะ โอเค เดี๋ยวไปเปิดเสากัน มันคือการ์ดจออะไรเอ่ย <laughs> ที่มันปาลงไปเมื่อกี้นะครับ เปิดแล้วเรียบร้อย นั่นแหละนะครับ เอาละสำหรับ Far Cry สาม พอแค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไป ต่อไปก็จะเป็นเกมนะครับ Dirt สาม ละกันนะครับ ใน Steam เป็นเกมของ เอ เอ็ม ดี เหมือนเดิมนะครับ มาบน Dirt สาม นะครับ ตรงไปที่ Option เลย เพราะว่าเกมนี้เขาจะมี demo ให้เรานะครับ ไม่ demo เป็น test การ์ดจอนะครับ แล้วก็ปรับให้มันสุด VSync ปิดนะครับ เพราะมันจะ limit frame rate เรา เอาตาโลด โอเค อันนี้ต่อไปก็ run benchmark นะครับ confirm จัดไป แล้วก็คอยดู ไม่ต้องตกใจครับ ทำไมจอดำนะครับ เพราะว่าวิดีโอไอตัว demo Dirt สาม ตอนนี้มันมีลิขสิทธิ์แล้วนะครับ ผมไม่สามารถเอามาใส่ได้ ถ้าเกิดผมเอามาใส่วิดีโอผมก็ดูไม่ได้นะครับ ก็เลยมีความจำเป็นต้องตัดทิ้งไปนะครับ ก็เอาเป็นว่าไปดูผล test กันเลยก็แล้วกันนะ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสามแปด นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอฟ พี เอส นั่นแหละ ก็ชิวๆสบายๆนะครับ เพราะ Dirt มันก็เกมเก่าแล้วด้วย เกมจริงๆนะมันก็เล่นได้หมดแหละสมัยเนี้ยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวไปช่วงสรุปนะครับของไททันตัวนี้กันเลย มาถึงช่วงสรุปนะครับ สำหรับการ์ดไททันตัวนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่แรงที่สุดและแพงที่สุดของตอนนี้นะครับ ก็ในหมวด Single จี พี ยู นะ เพราะว่า มันมีการ์ดที่แรงกว่าในเป็น Dual จี พี ยู ก็คือ gtx หกเก้าศูนย์ นะครับ แล้วก็เนี่ยแหละ แค่นี้แหละสรุป แต่วันนี้ขอฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับ เทคโนโลยีอ่ะมันไปไวนะครับ ก็คือแบบวันนี้ไททันเป็นตัวท็อป พรุ่งนี้อาจจะมีตัวอื่นเป็นตัวท็อปก็ได้ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือซื้อของตามความเหมาะสมนะครับ ใช้มากเราก็ซื้อมาก ใช้น้อยเราก็ซื้อน้อย ซื้อตามความเหมาะสมของเราครับ ไม่ต้องไปตามมันมากนะครับ เอาละสำหรับวันนี้นะครับ ปลาสวรรค์ทีวีเลย สามสิบ นาทีอีกแน่นอนนะครับ รายการยาวแทบทุกตอนเลยช่วงนี้ ก็จากกันไปด้วยประโยคเดิมๆครับ ประโยคคลาสสิกของรายการ ปลาสวรรค์ทีวี สวัสดีครับ